ก่อนที่จะรับชมคลิป กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ มาแล้ว แมว แมว
ฉีดยา บางคนก็ฉีดตั้งเก้าเข็มเนี่ยแล้วไอ้
แมว
หมอถามก็ก็เลยบอกว่า เป็นตั้งแต่วันที่แปด
ไงพี่บอส อ่ะ อืม สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับช่องอ้น Official นะครับ วันนี้นะครับผมก็ มาดูนะครับก็คือกิจกรรมเบเกอรี่ภาคสองนะครับก็คือหรือว่าเป็นตอนที่สองนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะปิดโครงการเบเกอรี่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็เริ่มรับชมคลิปกันเลยนะครับ ไงพี่ดิว แมว
เวลาเราปั้นหรือแตะนะมันจะไม่มี
บอบอมัน
ออกมาเลย
เมื่อวานกับมังปอนอ่ะนิ่มจัง บ่ติดเลยเอาเปลี่ยนเปลี่ยนกันทำก็ได้เอาคน
อันนี้เป็นเค้กเนยสดใช่ไหมคะ
จะได้เป็นทุกคน เค้กเนยสดใส่น้ำตาลนั่นแหละ
เดี๋ยวเราเอาอันนี้ใส่
เพื่อนนี่นะเพื่อนเดี๋ยวซอส
คุกกี้เนยสด
คุกกี้เนยสดอย่างเงี้ย
งง
หล่อซ่อมเนี่ย แล้วก็เอาซ่อมติด
ห่างๆเฮ้ยอย่าทีร้ายห่างหน่อย
เอามาเดี๋ยวก่อน
เม็ดมะม่วงอยู่นี่ค่ะ
ลูกแกะแกะสี
แต่ซ่อมมันน้อยๆ
เออมามา
แบ่งมาให้ไปไม่รู้
สิบถึงสิบห้า
เออนั่นแหละสิบห้านาที สิบถึงสิบห้านาที
สิบถึงสิบห้านาที
ใส่แล้ว
โมเมนยี่สิบห้า
มันก็จะทำให้มันเป็นลายนะ
สิบถึงสิบห้านาที
ลายสวยๆเหมือน
ต้องกลับ
คุกกี้อาร์เซนอล
เราไป
เอาปั้นปั้นดีๆลูกปั้นมาใส่
แต่ผมปั้นปั้นได้มือเดียว
ลงนี่ลงซ้ำหาย
ฮะ
หนึ่งสองสาม โอเค โอเคอันนี้ก็ขยับมาหน่อยก็ได้ ขยับมาหน่อยก็ได้
เอาให้มันเบิร์ดมันพอกระเทินนะใส่เลย
เหลือเอาเก็บเข้าไป
เออใส่เลยพอกระเทิน
ใส่เส้นพอมีความนั้น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินนะลูกเอาให้เพิ่นดูก่อนห้ามหยิบห้ามหยิบ
ใช่ไหม โอเคสิบก็ช่างแต่ว่าถ้ามันเป็นรอบสอง เราต้องลดไฟและก็ลดเวลาลงนะคะเนาะ อ่าไม่ถึงยี่สิบจ้ะ
มันไม่ถึงยี่สิบ
มันไม่ถึงยี่สิบนะแค่สิบห้านาทีแค่นั้นพอ
แสดงว่าหมายถึงว่าเตาแรกน่ะความ
เตาแรกนะโอเค
ความร้อนเท่านี้ได้ เวลาเท่านี้ได้
จ้ะ
แต่เตามันร้อนแล้ว เวลาถาดสองมันก็เหมือนกับว่ามันจะ
ความความความร้อนมันมากขึ้น เราต้องต้องลดความร้อนลงบอกความร้อนลง แล้วก็ลดเวลาลงด้วย จ้ะ
ไม่งั้นไม่งั้นเราก็ต้อง
หรืออีกอย่างหนึ่ง
ด้วย
ใช้วิธีการแล้วก็มองดูหน้าเตาบ่อยๆ ถ้าสีเหลืองสวย
ก็คือเอาออกได้เลยไม่ต้องไม่ต้องครบเวลา
ๆได้ไม่ต้องครบเวลาก็ได้โอเคเนาะ
เต็มเต็มเลย
เออเออ
นิ้งนิ้งเล็บอ่ะ เอา
นี่อยู่นี่
นี่
เอา
อ้วนท้วนสมบูรณ์ใช่ไหม ฝีมือเด็กทุกคนนะคะ
มือเด็กทุกคน
อ่ายกมือยกนิ้วเสียงเยี่ยมมากเลยปรบมือ เอาของชำร่วยตรงนี้ให้แหน่
เราก็พอวะ
เอออันนั้นก็เด็กๆกินรสอ่ะนะ
ก็นั่นแหละก็แต่แบ่งให้เด็กกิน
เอาเด็กกินรสผู้ใดอยากก็กิน
เอากินแม่เล็ก มันต้องวางยุ่งกุละอัน
อืม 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 ตอนนั้นนะครับผม อันนี้นะครับ กินแล้วก็ แต่ก็ไม่กรอบนิดนึงครับ แต่ก็กินได้อยู่นะครับ
พี่นายหิวหลายนะมาเปิดกินขนม
มีบ้างมีบ้าง โหมันมีบ้าง
ไปก่อนนะครับ บายไปก่อนฮะเจอกันพรุ่งนี้ ขอโทษด้วยนะครับ กิจกรรมนี้ยังต่ออยู่นะครับ แต่แม่ผมรีบไปทำงานนะครับ ผมก็ไม่สามารถถ่ายต่อได้นะครับ แล้วก็คลิปสั้นด้วยนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ แล้วก็คลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับคลิปต่อไปนะครับ